บรรยากาศพวมดีเนาะพี่น้องเนาะแบบว่า แดดบดนะพี่น้อง แดดบดอากาศนักท่องเที่ยวก็ออกมาเดิน เลือกซื้อเลือกหา สินค้าไทยเนาะ มากันเยอะจริงๆพี่น้อง <laughs> ช่วงไฮซีซั่นเนาะช่วงนี้ โอ้โห นักท่องเที่ยววันนี้มาเยอะนะพี่น้อง กราบทักทายสบายดี PFC สองฝั่งไทยลาวเด้อ ตอนนี้ต้อมกาอยู่ที่ ตลาดนัดสวนจตุจักรนั่นเองเนาะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นบรรยากาศ ประมาณ 4:20 น.พี่น้อง เป็นมื้อวันอาทิตย์เนาะพี่น้องเนาะวันหยุดของหลายๆคน วันนี้ต้อมกาสิพาทุกคนมาเดินชมบรรยากาศนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวประเทศไทยแล้วก็มาเที่ยวสวนจตุจักรเนาะ โอ้โหพี่น้อง เต็มเลยครับ มีแต่ นักท่องเที่ยวเนาะ มาเที่ยวเมืองไทยพี่น้อง เต็มเลยครับ บรรยากาศพวมดีเนาะพี่น้องเนาะแบบว่า แดดบดนะพี่น้อง แดดบดอากาศนักท่องเที่ยวก็ออกมาเดิน เลือกซื้อเลือกหา สินค้าไทยเนาะ มากันเยอะจริงๆพี่น้อง <laughs> ช่วงไฮซีซั่นเนาะช่วงนี้ บอกเลยได้ว่าขายดีมากๆเลยสินค้าไทยวันนี้พี่น้อง มากันเต็มเลยครับ มีแต่ นักท่องเที่ยวทั้งนั้นนะ ตามที่สังเกตดูนะ นี่ต่อคิวกัน กินลูกชิ้นนะนี่ลูกชิ้น โอ้โห ต่อคิวกันแบบนี้เลยนะพี่น้อง จะบอกให้เศรษฐกิจมันดีจังไดเนาะพี่น้องเนาะ นี่พี่น้อง เดี๋ยวต้อมจะพาเดินส้มยาวๆด้วยเนาะ โอ้โหหลั่งไหลกันมาเที่ยวประเทศไทย <laughs> มืดฟ้ามัวดินเลย เต็มเลยครับ <laughs> ตลาดนัดจัตุจักรนี่ต้อมกะบ่ได้มาโดนเนาะพี่น้อง บ่ได้มาโดนนะส่วนมากแบบว่า ออกไปถ่ายตอนกลางคืนเนาะเพราะว่ามันเข้าช่วงแบบว่าท้ายปีนะพี่น้องมันจะมีงานหลาย ก็เลยไปถ่ายตอนกลางคืนเนาะ วันนี้เฮามาอัปเดตให้พี่ FC ได้ เบิ่งได้ชมกัน นี่พี่น้องแบบนี้เลยล่าสุด มีแต่นักท่องเที่ยวทั้งนั้น คนเยอะมากเลยเนาะ ก็เชิญชวนพี่ FC หรือว่า คนที่เขามารับชมคลิปนี้เนาะก็สามารถเดินทางมาได้เด้อพี่น้อง คันว่านั่งรถอันนั้น BTS มากก็ลงที่สถานีหมอชิต คันถ้านั่ง MRT มากก็ลงที่สถานี สวนจตุจักรเนาะพี่น้อง เพราะว่าต้อมเดินทางด้วย MRT เนาะ ต้อมก็มาลงที่สถานีสวนจตุจักร นี่พี่น้อง อากาศท่วมดี แดดท่วมบดพี่น้อง แดดท่วมบดไม่แหลดนะ มื้อนี้ในน่าจะมีฝุ่นนะพี่น้อง บ่แม่นคือฝนสิตกดอกมันเป็นแบบเป็นฝุ่นนะพี่น้องแบบคือหมอกอะ นี่หลั่งไหลกันมาเต็มเลยครับ เนื้อพี่น้องมาเที่ยวเมืองไทย ขย้อนแบบว่าสิช่วง อันนั้นนะพี่น้องสิ้นปีอะตัวว่าเขาจัดงาน29หา30เอ้ย29หา31เนาะ นี่พี่น้อง แห่งสีงานใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ สิ้นปีเนาะน่าสิมีจุดพลุอย่างยิ่งใหญ่อลังการเลย โอ้ เต็มเลยครับ เนี่ยเขาเบิ่งร้านไรกะ มีแต่แบบว่านักท่องเที่ยวเขาไปเลือกซื้อนะพี่น้อง ร้านไหนก็พอได้ มีคนเข้าไปอยู่เนาะ พอได้ขายอยู่พี่น้อง โอ้ เฮลโลเนี่ย โอ้โห ข้างหน้าเราก็จะเป็น MRT กำแพงเพชรนะ เยอะจริงนะพี่น้อง สวงสงกรานต์เนาะ ถามว่าเป็นสวงสงกรานต์นี่แห่งสีร้ายกว่านี้เนาะพี่น้อง โอ้โห ต้อมจะอัปเดตแบบว่ายาวๆเลยเนาะพี่น้องเนาะ จะเฮ็ดคลิปยาวเลยวันนี้ ก็ ขอแห่งใจ PFC เนาะที่เขามาหับส้มนี่หรือว่าคนที่เขามาหับส้มใหม่ก็หับส้มคลิปจนจบเด้อพี่น้อง เดี๋ยวเราสิพาเดินส้มบรรยากาศภายในตลาดนัดกันมื้อนี้ มื้อนี้อาจจะมีหมอกแน่เนาะพี่น้องเนาะ นี่พี่น้อง ข้างหน้าเฮาก็สิเป็น สตรีทฟู้ดอาหารเนาะ ผู้คนหลั่งไหลกันมานี่พี่น้อง เลือกซื้อกระเป๋าแบบแจกฟรีนะเหมือนแจกฟรีนะพี่น้องเนี่ย โอ้ร้านนวดนี่มีลูกค้าดีนะร้านนวดพี่น้องร้านนวดไทยเนาะ ร้านนวดแผนไทย
เธอทำอะไรไม่รู้อ่ะ
อยู่ร้านนี้ก็จะเป็น ตึกแรงนะ ตึกแรงวินเทจพี่น้อง สำหรับซ้ายแบบว่าวินเทจเนาะ ของมือสองแบบว่าของตกแต่งบ้านพี่น้องเต็มอยู่ นี่เราเขาที่โซนอาหารแล้วพี่น้อง โซนนี้ก็จะเยอะหน่อยนะเพราะว่านักท่องเที่ยว ชอบมากินอาหารไทยกันนะ
นะ
โอ้โหเต็มเลยครับ <laughs> ข้างหน้าเราเต็มเลย นี่พี่น้องจุดนี้ แน่นเลยจุดนี้ โอ้โห จุดอาหารนี่เต็มเลยนะ ขย้อนสีหอดสวกสงกรานต์พี่น้อง สวกสงกรานต์นี่ญาติขยับอะไรวะจัก <laughs> ปีนี้ตอมจ้าดินสงกรานต์ไทยเนาะ โอ้โห เยอะจริงๆครับ
นึกว่าใช้กระเบื้องไอ้เหี้ย
นี่พี่น้อง ร้านไหนก็มีลูกค้าต่อคิวเลยนะเนี่ย เป็นตะมวนเนาะพี่น้องเนาะแบบว่าขายอาหารนะ มีลูกค้าหลายปานเนี่ยตะมวนนะพี่น้อง นี่ที่ จะได้ต่อคิวเนาะ โอ้โหร้านนี้ ร้านขายอะไรนะ น่าจะเป็นปลาไข่ทอดนะนี่ เต็มเลยครับเนี่ย น้ำมะพร้าวก็ขายดีนะ เป็นตะมวนเนาะแบบว่าขายดีแบบนี้นะพี่น้อง เมืองไทย น่าจะ ขึ้นแบบว่าเป็นนั่นนะ เป็นอันดับหนึ่งนะปีนี้ตอบว่า นี่คนเยอะไหมพี่น้อง มีแต่ชาวต่างชาตินะ เต็มเลยครับ นี่ร้านไหนก็เต็มเลยนะ ร้านขายกางเกงช้าง หลั่งไหลกันมาอย่างไม่หยุดเลยพี่น้อง เมืองไทยปีนี้มาแน่นอน ติดอยู่ในอันดับหนึ่งเลย วันนี้ต้อมก็บ่ได้มาโดนเนาะก็จะว่าอัปเดต ให้พี่ FC ได้เบิ่งเนาะ หลังจากที่บ่ได้มาเป็น2 อาทิตย์แล้วพี่น้อง <laughs> เรียนนำงานได้พี่น้องเลย ส่วนบางทีก็ลอยกระทงเนาะ ลอยกระทงแล้วงาน ฉลองสงกรานต์ไทยแล้วก็ สวนลุมพินีอีกแลนน้ำคลิปเลยพี่น้อง วันนี้มีโอกาสมาอัปเดตให้ PFC ได้เบิ่งเนาะที่ตลาดนัดสวนจตุจักร โอ้โห ข้างหน้าเราเต็มเลยครับ นี่จุดนี้คึกคักจริงๆ คึกคักจริงๆนะจุดนี้พี่น้อง
ป้าตรงนั้นนะเจอกู ก่อนนะกูแค่นี้นะ ไม่จบให้แล้วหรอก หมายถึงป้าที่อยู่ก็ไม่ได้
ตลาดนัดนี่จัตุจักรนี่แบบว่าหลายคู่ทิศเนาะพี่น้องเนาะ คนมาเต็มเลย นี่ เต็มเลยครับ แบบว่ามาแบบหลั่งไหลกันมาแบบเป็นทัวร์เป็นทัวร์นะพี่น้อง เพราะว่าเขาฮู้ว่าจุดนี้เป็นจุด แบบว่า สินค้าเนาะ จุดจำหน่ายสินค้าที่หลาย นี่พี่น้อง มาบ่แม่นน้อยๆเด้พี่น้องมา <laughs> แต่รับเป็นทัวร์เนาะมาเนาะ โอ้โหจุดนี้คึกคักจริงๆ นี่พี่น้อง <laughs> บอกกันได้ว่า มื้อนี้หัน มาเยอะสุดๆพี่น้อง ดูพี่น้องนี่ หลั่งไหลกันเข้ามาแบบว่าอย่างบ่หยุดยั้งเลย โอ้โหเต็มเลยครับ มีแต่ชาวต่างชาติทั้งนั้นพี่น้อง ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ต้อมก็จะได้จบคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อก็ฝากพี่น้อง กด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ ให้เราทำคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ คลิปหน้าเจอกันพี่น้อง